ฮึบ ระวังขาดเด้อ เตะ
เฮ็ดที่
เป็นไร
นะ
มันคายบ่
ขายมันพูดลายพวก
มันหับขี้พุ่นเด้ เอาสีเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะสีเข้าสองซอบ เอาไว้เป็นของฝากของต้อน เนาะทางน้องสายฝนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอาว่าเซียน เข้าไปขายบ่
ขายเข่าก่อน
ขายข่าวว่าบาท
เติมน้ำมันรถบ่
เติมน้ำมันเลย
โอ้
ได้บ่ได้โอ้เด้อโอ้ยังเละอะลีเนาะ
ข่อยว่าสิซอยจะอยู่สิ
เนาะชาติเนาะ จะเพิ่นใจฮ้อน
เราก็จะเบิ่งชื่อใช่ปะ
ว่าข่อย
สบายดีสบายดี FC สบายดีป้าดุงเด้อ พ้อกันกับแม่น้องอนนท์อีกแล้วเนาะป้าลุงเอ้ยเนาะโดย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องอนนท์เด้อป้าลุงเอ้ย เอาป้าลุงเอ้ยมามื้อนี้เนาะเปิดภาพมาเป็นตอนเช้ามื้อใหม่วันใหม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็น วันที่3แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย แดดส่องตาเนาะ ใกล้สิฮอดมื้อน้องสายฝน ฮอดบันทีน้องสายฝนเมื่อได้นี่เนาะ โอ้ น้องเอ้ย <laughs> คือบ่ถ่าอันน้องสายฝนมาย่อซอย <laughs> ฮึบ ระวังขาดเด้อ เตะ
เฮ็ดที่
เป็นไร
นะ
มันคายบ่
ขายมันพูดลายพวก
มันหับขี้พุ่นเด้ เอาสีเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะสีเข้าสองซอบ เอาไว้เป็นของฝากของต้อน เนาะทางน้องสายฝนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ได้ถ้าทางน้องเพิ่นมาย่อลงซอยก็ได้ว่าซั่น ไปเอาล้ออยู่ห้องสีเพิ่นบ่ เอาล้อนี่บ่ ได้บ่ล้ออันนี้กะ
สิเด็ดน้ำ เอาว่าเซียน เข้าไปขายบ่
ขายเข่าก่อน
ขายข่าวว่าบาท
เติมน้ำมันรถบ่
เติมน้ำมันเลย
โอ้
ได้บ่ได้โอ้เด้อโอ้ยังเละอะลีเนาะ
ข่อยว่าสิซอยจะอยู่สิ
เนาะชาติเนาะ จะเพิ่นใจฮ้อน
เราก็จะเบิ่งชื่อใช่ปะ
ว่าข่อยมาให้กำลังใจเด้
สวัสดีเด้อ
ก่อน
มาให้กำลังใจว่าเซียน ว่าสิมาคุ้มเลยเนี่ยมาคุ้มว่าเซียน
แน่เลยฉันเพิ่นใจฮ้อนนะบอกว่าถ้าต้องใส่ฝนก้อนเข้าห้องน้ำมันก็ใส่แล้วหุ่นไปแล้วมันทึกขนาด
ที่รถว่าเซียน
เออชี้เลยเลยอ่ะสิตายยุนโป้นะ
ขายข้าวเส้น เอาเติมน้ำมัน เติมน้ำมันรถเติมน้ำมันรถเพิ่นนะ
ขายก็รักเขาอีกแล้วรักเขาบ่เท่าอีกแล้วโอ้ยคักคือยังลูกเคยเป็นธรรมดา
ราคาเท่าอีก ขายของสิเนาะโอ้ยรักแล้ว
ขโมยเหรอ
ขโมย
บ่แม่นลัก
โอ้ยรักที่
ขโมยรักขโมย
ขโมยซื้อว่ะ พอลัก
ขโมยดิ
แต่ย่านโพดขัดลักเกิด ขโมยแค่นี้ แต่ว่าเรื่องนึงพอแบบบ่ได้อนุญาตแล้วเนาะ
เลยแบบบ่อนุญาตแล้วเอาโลดได้
เอาเลิศนะ
บ่หยอกกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีเดียดแค่หมดนี้ก็เนาะ
ไปพุ่นก่อน
ไปห้องสีเลยบ่ สีไว้พี่น้องเอ้ย ว้าว
ไปนั่งอยู่
<laughs> โอ้ยจะแม่นเรามาเผาคักเนาะเอาบ่ขายบ่ เฮ้ยได้บ่เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้น่ะ
มีแต่หมูกับก้ามกะ
ฮะ
สบายดีเด้อ
ตายกันมันรถ
โอ้ยน้ำมันเดินทางไง
โอ้ยเนาะ
ปลาเข่าอยู่ห้องสีพี่น้องอะเนาะลายดีเนาะ ไปคน จ้ะ แล้วอุตส่าห์ลากซิ่งออกมาดีเนาะแหละ
มาขายโอ้ย
ปลาเข่าลายนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัว บอกเพิ่นเนาะเอาไว้สีพี่น้องเอ้ยมาสีไว้ให้น้องสายฝน สองสอบ คุ้มคุ้ม คุ้ม <laughs> คุ้มแล้วอ่ะ
น่ะ อยู่มาเองเลยเนาะ
ทุ่มเทขนาดเลยได้นี่นะ
เอ้ยนอกจากคนเมืองมานี่
ได้สีไว้ โดย ปะวันนี้เนาะโอเคเด้อโดยฝากในเด้อ
เดี๋ยวมาเอารถมาเนี่ยไม่อยากเดี๋ยวป้าไปนี่เนี่ย
เอาได้พี่พ่อ
ไว้บ่
อ่ะ
สีเลยบ่แมลงก็ได้
จะน้อยกับสีมือแรงมาเอาก็ได้
แมลงเดี๋ยวมาเอาโดย ขอบใจขอบใจ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่เอาเข้าไปปะไว้อยู่ห้องสี พากันไปหน้าบาดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิอัดประตูก่อนเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย เดินทางกันไปหน้าต่อ ใครแน่มื้อนี้คือสิบ่ปานใดขี้ตมเนาะ เพราะว่าว่านนี่ก็แดด น้องเอ้ย เบิ่งเอา น้องใส่ฝนกับบ่าวสาลีพี่น้องเอ้ย ซ้อนไปนำกัน มื้อนี้บ่าวแสนไปส่ง น้องสายฝนก่อนเนาะอยู่นาพี่น้อง ไปลุยงานนำตู้อ้วน
มื้อนี้นะ มื้อนี้ก็แม่น อ่า มื้ออื่นก็แม่นมาส่งเพิ่น
มื้ออื่นบ่ได้เมื่อส่งแล้ว
แม่นมื้ออื่นมาส่ง
มื้อนี้ให้เราลุยงานก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ไปอีกมื้อนี้ก็แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะให้ที่เฮาสิหว่านหั้นนะ ไปอีกมื้อนี้ก็แล้วแล้วเนาะเพราะว่ายังอีกสองไร่
สิแล้วบ่
แม่นให้ซบหมูกับให้กกดูหั้น
เอาสิว่าอยู่บ่
แม่นเราสิหว่านเอา ก็เหลือแต่หั้น ก็ต้องไปเบิ่งก่อนว่ามันไถได้บ่นะเพราะว่ามื้อนั้นเราเห็นมันโล่ง
แล้วมือเลย ไกลกันบ่เด้อ
เพราะว่ามื้อนั้นมันอยากออกแบบโล่งๆเลยเนาะ มื้อนี้มื้อวานนี้มันก็แดดเบิดมื้อเดะน่าจะได้อยู่ ไปเบิ่งก่อน เหลือแต่หั้นก็สิพากันดำเอาพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทุกวันเราเฮ็ดกล้าไว้แล้วสอง
ว่าไป ส่งแม่นนท์
สามกระสอบแล้ว
แล้วก็สิกลับมาคือเก่าน่ะ
นะ
เพราะว่า
ไปส่งข้อยกับน้องสายฝนเนาะพากันไปหว่านข้าวอยู่นาพี่น้องเอ้ยให้มันแล้ว มื้ออื่นก็มาส่งเราเด้อบัดไปส่งเรา อยู่พะลานเด้อบัดนี้เนาะ
เพราะว่าพระอาจารย์มาได้มื้อนี้
โอ
เพราะว่าปกติก็เฮ็ดนำอยู่
้ อืมๆ
อาจารย์ก็มา
อ๋อพระอาจารย์มามื้อนี้
ว่า ประมาณถึงเที่ยงก็ฮอดได้ ก็ฮอดแล้ว
ประมาณเที่ยงก็มาฮอดแล้วเนาะ ทางหวาดเสียวอีหลี คนบ่เซียนแหน่ขี่บ่ได้แน่เนาะ อือ ไปพี่น้องเอ้ย พ้อกันอยู่นาบัดนี้เนาะ
เอาไป
มันยังนะบ่แซหึ เป็นหยัง
เนาะ
มันคือหลังโคกเคียกโคกเคียก อ้าวข้ามห้วยมาแล้วคือ <laughs> หลังแปลกๆ โซ่บ่ได้ตกบ่ โซ่ยานบ่บ่แซ
ไหนหน่วยงาน วันนี้มันรวมนะ เออเป็นยังก่อน ลูกเตะ โซ่ โซ่ครับมันอาจจะเป็นนะได้อยู่
มันหลังควกควก
มือเตะจ้ะ
ฮะ
มือเตะจ้ะ
ดังบ่ถ้าเขาซ่อนกันบ่มันจังดังกินนี่กะ เขาเจ้ามาเอาเฮ็ดปวกบ่นี่ คือเป็นห้อยจิ้มเนาะ
แม่นแม่นแม่นเป็นหาตัว
เออมันหาเฮ็ดปวกอะไรนี่
ลองมา
หาไม่บ่ ฉันมาหาเฮ็ด
โอ้ไปหาเห็นนะ
เอ้า
นี่ดอก
<laughs> ฉันว่ามีเห็ด คือเห็นห้อยมันเหี่ยนะ หรือว่าขี้ดินเข้ามันบ่เนาะมันได้ดังคุเคียคุเคีย ไอ้บ่ว่าแซนอึบดึกจังดึกเออ เอาเราคือไปหาหน้าพุ่น เราคือไปให้หน้าพุ่นน่ะ
ยังไปได้อยู่บ่
ไปไล่อยู่สิบ่
ไปได้อยู่เลย
น่ะเราคือไปได้อยู่น่ะเออเราไปได้อยู่ไป <laughs> ตามหลังเราหั่นแหละเนาะ เออ มื้อนี้ก็ทางก็ถือว่าแห้งกว่ามื้อมาตะบิดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มามื้อแรกๆโลทางโหดอีหลอ มามื้อนี้ก็แห้งกว่ามื้อนั้นอยู่ นี่ เพิ่นนี่เที่ยวไร่นาตัวไถขุดนี่ก็ยังได้เฉยเนาะ อึบอึบ ไปพี่น้องเอ้ยลุยกันต่อมื้อนี้เนาะ ลุยกันต่อ บ้านอีกมื้อนี้ก็แล้วพี่น้องเอ้ยให้สิวาดเนาะ ตัดภาพไปวันนี้มาฮอดนาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ข้าวเรางามอีหลีเนาะกำลังออกพี่น้องเอ้ย หอยงัวเต็มอยู่ <laughs> อึบอึบจึ๊บ อืมอืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโป๊ะไอ้ปุ๊กไอ้ปุ๊ก ไอ้ปุ๊กไอ้ปุ๊ก ไปใช้บ่แต่ไอ้ปุ๊ก
โอ้ยบ่เป็นข่าวแท้
หืมบ่ บ่ยังเลยเพิ่นมาแห่งกลัวหมู่ ดีใจบ่จักความว่าเออห้องเอา
เอ๊ะ
<laughs> ห้องเอา มาฮอดหน้าก็เติมพลังก่อนเนาะ
เออเติมพลังก่อนเลย
<laughs>
เออฮะ ใส่สองช่องก็แล้วแต่เนาะ
เออเติมพลัง
เออ
ทางนี้เฮ็ดหยังซะทางนี้
นับแกงเห็ดปวก
โอ้ยแม่ครัวเฮาก็บ่ธรรมดาก็แต่เช้าเนาะ
แกงเห็ดปวกแกงเห็ด
เราไล่เฮ็ดปวกเฮ็ดเพาะมาเนาะ
โอ้เฮ็ดอยู่ชั้นไหน
ว่าสาลีย่านอดบ่ได้อยู่เลยนี่ชวนเพิ่นกินข้าวอยู่เพื่อนเพิ่นบ่อยากเลย ว่าก้อยปลาแล้วเฮ็ดบ่กินได้
ห้ามใจบ่ไหวแล้วตัวนี้
แซ่บสบายดีป่าลุง
โดยสบายดีตู้เต้นพี่น้องก็ไปหาแต่เช้าพุ่นบ่น่ะ
แม่นตื่นนอนมาไปผู้เดียวแล้ว บ่ได้
พอดีกินเลยเนาะเฮ็ดพอดีกินเลย
น้ำลายข่อยบ่มักมันบ่อร่อย
นึกว่ากินข้าวแล้วเลยนะ พากันกินแล้วก็มายันว่าบ่มีแนวกินว่าซั่น
ได้ยังพากันกินแต่เช้า
ก็ พากันไปส่งมะขามไปส่งอานนท์แล้วก็มาซื้อก้อยปลามาเลย
เออลาบปลา เออ ตัวนี้อีก
กินตัวนี้อีกบ่
เออ
เอออยากกิน
เออ
ได้บ่สาลีส่งแม่กาแฟ
เอาที่บ่กล้าเอาที่บ่กล้ากินได้เนาะ
เออ
ฮะ
เอากินมาแต่เฮือนแล้วนี่
บ่รัดแล้วไอ้ติ
เออ
อิ่มรถกินรถ
เออบ่กล้ากินกับ
บ่ส
เออ
ปลาแล้ว
กินน้ำแม่ข้าวแล้วว่าไอ้กินน้ำแม่กาแฟบ่สาลี
ติ หลายเถอะอยู่บ่ที่บ่
เออรักอยู่กินโลด
ทำลายกันสิกินดิ บ่อ่อนนะเนาะบ่อ่อนกินมาแต่เฮือนแล้วอะ
แนวว่ารัดก่อนก็
กินกันยังมาในอิ่มติกินอยู่เฮือนกันติ
อืม
เป็นแต่แซ่บแล้วว่าสาลีเอ้ยสม
อ๋อตีนกับตีนใหญ่ครับ
สมแล้วว่าห่วย บ่กินอยู่เฮือนก็บ่อิ่มปานใด แล้วล่ะ เห็ดปวกเห็ดเพาะพี่น้องเอ้ยเนาะปนกันมีแมงขนูนพร้อม
แม่งขนม ครบเลยข่อยเฮ็ด
ครบเครื่อง
ข่อยบ่ได้ชอบข่อยเฮ็ด
เห็ดเพาะคือขาวคักแท้เห็ดเพาะ
โยมีดขูดเอาเนาะ
เฮ็ดเพาะผาย
มีดขูดเอาบ่ตัว
มาซื้อมันก็เฮ็ดพ่อฝ่าย
เป็นเห็ดเพาะพายบ่แม่นเห็ดเพาะนาง เพาะนางมันดำได้เนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ย
หลายแต่
มาเด้อกินข้าวเช้าแกงเห็ดปวกอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
แกงเห็ดปวกใช้เอ้ามากระตุกมาตั้งไหนได้ นั่นล่ะ
มา
ใส่น้ำหน่อยโพด
ผู้ใดสิกินอีก
มันบ่ได้สดหลาย
อู้ย ที่ข่าวคือเอาที่มันเนี่ย
เนาะ
หมดบ่
อันนู้นเอาที่ข่าวเมื่อบ่เอามาที่
บ่ได้เอามาเลยเนาะลืมนะ
ดอกไม้เท่านั้นนะ
ที่ข่าวตัวนี้มันเหียนแล้วที่ข่าวว่าแชนเบิดคุด
เนาะสีมือบ่แซนบ่นี่
แต่ค่ะ
ยังอยู่เลยนี่ยังอยู่
ยังอยู่ได้บ่แซนบ้างแน่ แน่สีมือบ่แซนน่ะ
เข้าดีแล้วไปไทย
เข้าอดีตไปไทยพี่น้องเอ้ย
มาได้จะได้กินข้าวกันนะ
ยังเหลืออยู่ ยังเหลือหน่วยเดียว
มาน้องสายฝน
เฮ้ยกินข้าวกัน
ใช่แล้วนี่บ่แม่นง่ายนะดื่มแล้ว
ล่ะปากแพงไว้บ่
อ๋อปากจนเหียน บ่ธรรมดา
แม่ผู้เจ้าแล้วเราทางสายเดียวเฮ็ดบ่เป็นผู้เดียวน่ะ
ให้ชานี่บ่นี่จื้อบ่นี่
ฮะ
ให้ชานี่บ่นี่จื้อบ่
บ่เลยกูบ่อยากจื้อปานใดเด้อ
บ่จื้อบ่ จื้อบ่ได้บ่
บ่มันคันบ่ก็ว่าเฮา ตั้งหลักได้แล้วก็ไปได้อยู่บัดนี้
เออ
มันก็บ่อยากจื้อได้ตอนนี้เนาะ
แบบว่าบอกว่า
ตอนแรก
เออ
ไพ่ไปแนวใดสิว่า
ตอนเฮาต่อตอนหยังต้องบอกจังหวะมันก่อน
เขาคอยว่าน่าสิได้อยู่แล้วคือว่าเขาเคยเฮียนน่ะเนาะ
ใช้บอสลีมา
เออ
หลายปีเด้อ
กินไหม
อ๋อแล้ว
เนาะ
ไปว่า
มาเด้อพ่อสบายดีเนาะ
อันน้อยน้อยใจเราบ่มากินเลยเนาะ
เออ ลุงพ่อแม่ป้าลุงนี่
<laughs> เลย
อยากเข้าแห้งไงวะ กินข้าวน้ำกันแกงเฮ็ด
เอาแซ่บๆพี่น้องเอ้ยเนาะไป
พวกเนาะ
โดย
เออมึงแน่ล่ะตีนกับตีนใหญ่แฮมบ้าเด้อว่ะ
อ๋อ
ช่วงอัน
อืม
ได้หมู่เดียวไปเลยอู้
อันนั้นได้ไปผู้เดียวบ่
เรากินบ่
ไปอิ่มแล้ว
มาไหม
กินไหม จะบ่กินบ่
บ่
เอ้ยจะมาคือ
โอ้กินดีไปเนาะ
จะกินเฮ็ด <laughs> เอาซะพี่น้องก็พากัน
ที่ได้จะไปหาตัดไม้ไว้ก่อนเดี๋ยว
กินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันลงเฮ็ดเวียกบัดนี้เนาะ
ตัดไม้ ไปทางนอกกับเพิ่นอยู่มื้อนี้แล้วก็ตอนแรกก็
อืม
นอนนั่น นั่นแหละเนาะคำเติบเนาะ5 โมงเขาว่า
แม่นประมาณ5 โมงพากันเมื่อ
อืม
เพราะว่าสิพาเพิ่นไปกินหมูกระทะกันมื้อแลงแล้วก็ตื่นเช้ามาก็
เอ อ
ลาบปากแล้วซะเนาะ
แม่นมื้อ
เออ
เพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ได้อยู่เฮ็ดนำเพิ่นน่ะนะเพราะว่าสิพาอาจารย์มาก็เลยสิไปนั่นก่อน
เออ เออพาอาจารย์มาบ่มัน อืม
ได้เฮ็ดน้ำตู้อ้วนนะ
อ่า
<laughs> เฮ็ดน้ำตู้อ้วนพากันมีหยังก็บอกกันเอา <laughs> แต่บ่แสนอยู่น้ำก็ยังได้ชุดอยู่น้ำตู้อ้วนคือเก่า
อ่า
บ่ถามมาคุ้มบ่
<laughs> เอาบ่เฒ่าคุ้มนะ <laughs> บ่เฒ่าอยู่บ่เฒ่าคุ้มเนาะ
ยังมีลูกมันได้บ่เสียงครับบ่ถามคุ้มน่ะ
โอ้ย
ยังเฮ็ดยังดุ
ไปก็ย่องอยู่
หยอดเข่ากันเล่นเนาะ
ขนาดคนยังโป้เดียวยังเฮ็ด
พวกเราไม่ได้เอาไปเลย
พลาดแต่แรกว่ากับจับโป้สิซ้ำใดอยากถึงจำได้
เอาซะพี่น้องในคลิปนี้ก็สิได้ลำลาไปแล้วเนาะพบพ้อกันใหม่พุ่นแหละลงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย มาฮอดหน้าเลยเนาะ
อืม
สบายดีเด้อสองเฒ่าเนาะโดย
อืมสบายดี